สวัสดีครับ จับตารอบทิศกับผมเชอสารมาแล้วครับ พื้นที่ของข่าวจากทั่วไทยส่งตรงจากศูนย์ข่าว ThaiPBS นะครับ คุณผู้ชมครับผ่านมาแล้ว 2 เดือนนะครับสำหรับโครงการภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์แม้ว่าตอนนี้ในพื้นที่ยังคงมีผู้ติดเชื้อต่อเนื่อง แต่ว่าทางจังหวัดยังคงส่งเสริมการท่องเที่ยว โดยเฉพาะการท่องเที่ยวด้วยกิจกรรมใหม่ๆครับอย่างเช่นการเล่นกระดานโต้คลื่น ภาษาอังกฤษเรียกว่า surfboard นะครับขณะที่เส้นทางการเชื่อมโยงการท่องเที่ยวก็พบว่าตอนนี้มีคนสนใจเพิ่มมากขึ้น ก็ทำให้คนในพื้นที่ตอนนี้เริ่มมีความหวังนะครับ วันนี้คุณติชิลาพุทธสารพันธ์พาคุณผู้ชมไปโต้คลื่นที่หาดกะตะครับ
เป็นครั้งแรกที่นายไคริกเกียริคอฟนักท่องเที่ยวชาวเยอรมันคนนี้มาเที่ยวในเมืองไทย และเกาะภูเก็ตก็เป็นเป้าหมายที่เขาเลือกเดินทางมาพร้อมกับเพื่อน ซึ่งเคยเดินทางมาไทยหลายครั้ง แต่มาครั้งนี้พวกเขาเดินทางเข้ามาในจังหวัดภูเก็ตตามโครงการภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์และเมื่อมาถึงธรรมชาติที่นี่ก็สวยงามคุ้มค่า
Sure, I'm worried about. I take care. So, but you like you see, is so less people here, so you can take your distance.
นายไคริกยอมรับว่าสถานการณ์ไวรัสโควิด
You can take here, and when you are here alone, you can put your mask off.
-19 ทำให้ กังวลอยู่บ้างในการ เดินทาง แต่เมื่อมาถึงก็พบว่าหลายคนก็ระวังตัว มีการเว้นระยะห่าง สวมหน้ากากอนามัย และดูแลตัวเองอย่างดี ซึ่งสถานการณ์เช่นนี้ก็เกิดขึ้น เช่นเดียวกับประเทศเยอรมันบ้านเกิดของเขา
ในยามที่ทะเลนั้นมีคลื่นนะคะทำให้ที่หาดกะตะแห่งนี้มีกิจกรรมใหม่นั่นก็คือการนิยมเล่นเซิร์ฟบอร์ดกันมากขึ้นค่ะ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งจุดขายนะคะ ในโครงการภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ที่จะดึงดูดนักท่องเที่ยวได้มากขึ้นค่ะ
ตลอดแนวชายหาดที่หาดกะตะที่มีเกลียวคลื่นสูง เป็นส่วนหนึ่งที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติในโครงการภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ให้มาเที่ยวที่นี่ เพื่อมาเล่นกีฬาประเภทเซิร์ฟบอร์ด ครูสอนการเล่นเซิร์ฟบอร์ดบอกว่าก่อนหน้านี้เคยมีรายได้ทั้งจากการให้เช่าเซิร์ฟบอร์ดและสอนวันละหลายพันบาท แต่ตอนนี้เหลือไม่กี่บาท ซึ่งโครงการภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ทำให้มีนักท่องเที่ยวกลับมาอยู่บ้าง แต่ก็ไม่มากนัก เพราะบางส่วนได้กระจัดกระจายไปหลายจุดบนเกาะ
ก็มีมามั่งครับ มีเป็นชุดชุดไม่กี่คนเอง แต่ว่าส่วนมากมันมาก็กระจายไปหมดเลย จะไม่ได้ค่อย คือจะไม่มารวมที่กะตะเป็นที่หลักมันก็เขาก็จะแยกไปแต่ละที่อยู่แล้วครับ
จากข้อมูลของศูนย์ปฏิบัติการโครงการภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์พบว่าหลังการดำเนินการไปเกือบ 2 เดือน แม้จะยังมีตัวเลขผู้ติดเชื้อในพื้นที่เพิ่มสูงขึ้น หรือภาพรวมของประเทศที่ยังมีผู้ติดเชื้อเพิ่มต่อเนื่อง แต่ก็มีนักท่องเที่ยวเข้ามาในโครงการกว่า 24,000 คน และจำนวนการจองห้องพักตั้งแต่เดือนกรกฎาคมถึงเดือนกันยายนกว่า 430,000 คืนอีกทั้งการกลับมาเปิดทำการบินอีกครั้งในเส้นทางท่องเที่ยวต่อจากเกาะภูเก็ตไปยังอำเภอเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีที่มีโครงการสมุยพลัสหรือการเตรียมความพร้อมเปิดเกาะรับนักท่องเที่ยวเชื่อมต่อในโครงการ 7+7 ไปยังจังหวัดกระบี่ก็อาจทำให้การท่องเที่ยวค่อยๆฟื้นตัว ติชิลาพุทธสารพันธ์ ThaiPBS รายงาน
จริงๆ หาดกะตะเนี่ยมีชื่อเสียงในกลุ่มที่นักเล่นกระดานโต้คลื่นอยู่แล้วนะครับ โดยเฉพาะกลุ่มนักเล่นกระดานโต้คลื่นหน้าใหม่นะครับ เนื่องจากว่ามีหลายปัจจัยไม่ว่าจะเป็นคลื่นไม่สูงมาก ไม่มีหินแนวปะการัง แล้วก็แนวชายหาดนั้นสวยงาม คนในพื้นที่ก็เลยต้องการที่จะดึงดูดจุดเด่นตรงนี้ให้คนรู้จักเพิ่มมากขึ้น เพื่อที่จะเป็นการฟื้นฟูการท่องเที่ยวนะครับ